ไม่มีเหรอถือว่าขอกันแบ่งปันกันบ้าง มาครับนี่ ดูแล้ว ได้ครับได้จะเล่นไหมฮะ ได้ครับเชิญครับอันนี้ตรงไหนก็ได้ครับ เชิญครับ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้พี่อยากจะออกสื่อเพราะพี่ซื้อ Krispy Kreme มา ผมเห็นชีวิตพี่แหละ
เอาไปทุกคนหน่อยครับเอาเลย
ตบมือหน่อย ต่อแถว2 ชั่วโมงจนน่องลาละ ขอได้กอดกันสักครั้งเถอะวันนี้คุ้ม
เชิญตรงกลางเลยครับเชิญครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ พี่ไกด์อะฮะไม่ใช่ครับใครครับ
พี่ไก่ นี่ยังไม่ได้เปิดกันก็กอดไปแล้วนะครับผม
อ่ะ พี่ไกด์หรือกันใครเลือกก่อนดี
ให้พี่ไกด์เลือกก่อนเลยดีกว่าพี่ไกด์เลือกมาป้ายหนึ่งครับ
ใจเย็นๆนะครับพี่ไกด์
ตกใจตกใจ
ผมบอกถ้าชนะแล้วมากกว่ากันอันนี้หอมแก้มหอมแก้มเลยนะ
โอเค พี่ไก่ดีดดิ้นแล้ว กันว่าไงครับ
เดี๋ยวผมถามพี่ไกด์เลยว่าถ้าพี่ไกด์ชนะกับพี่ไกด์อยากได้อะไรจากกันครับ
พี่ไกด์บอกว่ากันแกช่วยกิน Krispy Kreme ที่พี่ซื้อมาให้หมดด้วยนะ
แต่ที่สำคัญต้องกินพร้อมกันด้วยกินกันคนละฝั่ง เอาป่ะโอเคป่ะ
เดี๋ยวนี้
ได้กัน
ถามเขาโอเคดิคนนี้โอเคยัง
เอาเว้ยเอาเว้ย
อ่ะ เตรียม Krispy Kreme อยู่ไหนเตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย
เดี๋ยวมาต่อมา4 ชั่วโมงต้องต่อแล้วมันต้องคุ้มค่าหน่อยดูได้ว่าถ้ามากกว่านะมากกว่าถือว่าได้แต่ถ้าน้อยกว่าถือว่าอดโอเคนะ
เอาล่ะ โอเค
ใช่ไม่มากกว่า เนี่ย ให้ดูมั่นใจเขามั่นใจอ่ะ
โอ้มั่นใจมากเลยกันว่าไงอ่ะ
ดูหน้าผมด้วยครับ
ดูนิ่งๆไปโอเคมา
ครับ
มาดูกันดีกว่าครับ
พร้อมยัง
โอเค
1 2 3ฮึบ เปิด
<laughs>
เลย
เดี๋ยวโอ้โหมันต่างกันเยอะเลยอย่างงี้สองคนนะ
ไม่ใช่ครับกติกาอันเดิมครับ <laughs> อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
กติกาอันเดิมของเราคือว่าเราจะให้การเลือกป้ายหนึ่งแล้วมาบวกกับของเดิม
ไม่ได้แล้ว กติกากันมากกว่าชนะนะสองคนเครือญาติ
เอา Krispy Kreme มา Krispy Kreme
ย่อม ชนะอยู่แล้ว ได้อย่างนี้สิ
มอบของ
เอาอย่างแรกมอบของก่อนเอา Krispy Kreme มา
เดี๋ยว
พี่ไกด์เชิญครับ
มอบของให้ก่อนนะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยครับมา
Krispy Kreme มา ช็อตเด็ดไว้ทีหลังไฮไลท์ไฮไลท์
โอเค
มาหนึ่งชิ้น มาแล้ว
ไปไหนครับ
Krispy Kreme เดี๋ยว
เดี๋ยว ลนทำไมครับลนทำไมพี่ไก่ลนทำไม พี่ออกสื่อไม่ได้
เดี๋ยวก็ให้เขาไปกินกันตอนหลัง ถือให้จริงเหรอฮะ
โอเค
อ๋อเดี๋ยวโดนคุณตัง
ขอเสียงปรบมือให้พี่ไก่ด้วยพี่ไก่ครับพี่ไก่ครับพี่ครับ